บ่เป็นหยัง
กดจับโอ้ มันว่าอันนี้เลย
สเปคครับสเปค
ปัญหาแล้ว ตัวเตะ ตัวนี้บ่เตะตัว บ่เตะตัวงอตัวนี้จิต บ่เตะดอก
โอ้ลูกสเปคแดงจึงคืงเลย
เอาผามาเช็ดข้างๆ
เจ็ด เจ็ดหนังข้าง
อู้แดงจึงคืงเลยลูกสเปค
ตัวแม่ตัวผู้ขนาดนี้
ตัวแม่ตัวแม่เห็นเต่าเลยสิตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
ลุกแล้วเห็นตัวแม่เว้ย ใส่ตัวแม่ปล่อยเลย
ตัวแม่
ปล่อยมันเนี่ย
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
แม่เว้ย
ตัวแม่ตัวแม่ดมสีเต่าเลย
เอาเสียงมาต่อปลูกต้นไม้ไป เดี๋ยวต้นแม่
ตัวแม่เอ้ยหวาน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 แล้ว
ปล่อยมันเลียเลย
เราช่วยเช็ดมันแน่จังหน่อย
บอกกันเขาก็ได้ครับ
เขาได้อยู่เขาได้อยู่
ผมบอกกล้าแล้วเอาผ่า
สเปคครับสีแดงลูกตัวแม่ โอ้มันขนาด
รอบแล้วเสียงมันโตเลย
มาแล้วครับ ทายาทซุปเอกตัวเมียครับ คลอดเมื่อวานตอนเที่ยงมีเช้าของอีกวันหนึ่งได้ ประมาณ10 กว่าชั่วโมงกินนมเองครับแข็งแรง ทายาทซุปเอ็ก แม่ขาวลูกแดง นี่ครับมาเลยกับคนพร้อม ทายาทซุปเอ็กตัวเมียครับ ซุปเอ็กน้อยเอ็กน้อยเอ็กน้อยครับ แม่เขาครับ ซุปเอ็กหน่อยครับซุปเอ็กหน่อย อายุยังบ่ถึงวันเลยครับออกตอนเที่ยงครับ นี่เช้าของอีกวันหนึ่ง แม่ขาวให้ลูกแดงครับ ลูกผสมด้วยครับบ่แม่นเลือดลอยครับ ยังบ่ถึง1 วันเลยครับ เด่นกับคนซะแล้ว มีคนว่าเลือดลอยบ่แม่นเลือดลอยเด้อครับ อีกหน่อยครับอีกหน่อย งามบ่ครับงามบ่ครับรอติดตามตอนต่อไปด้วยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ทายาทซุปเอกครับตัวเมียครับ